วัสดีค่ะทุกคนทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ช่อง แฮมไม่ชอบไปโรงเรียนนะคะ
จันทร์กับอังคารเอ้ยไม่ใช่
วันนี้จะมี
เออ
คลิปพิเศษอะไรให้ดูนะคะนี่คือคลิปที่ดีที่สุดแล้ว
อังคาร
วันนี้
ยี่สิบสองกับยี่สิบสามไม่เหรอ
คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นการกำลังใจให้ทำคลิปต่อนะคะเออ
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่ ยี่สิบสองเนี่ย
วันนี้จะมีข่าวดีจะมาบอกเว้ย
เออเออ
ก็คือ
เออใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
พี่จะให้ดูรูปตอนเด็ก นี่แต่พี่จะให้ดูบางรูปนะคะ
อืมอืม สองวันใช่ไหม
พี่จะให้ดูประมาณ ยี่สิบ รูปเลยนะ แล้วก็จบคลิปนี้เลย โอเค
ก็วันละเจ็ดใบไงได้อยู่มั้ง
เราจะมาดูคลิปตอนเด็กกันมา อ่าทุกคนวันนี้จะมาเปิดเผยรูปตอนเด็กนะคะ
แล้ววันวันวันจันทร์แต่งชุดอะไรเราอ่ะแม่แต่งชุดอะไรก็ได้ใช่ไหม
นี่คือรูปถ่ายเมื่อปี ปีปีดูตรงนี้นะ
คือไม่มีธีมไม่มีอะไร
ปีประมาณปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ไม่เหมือนลูกใช่ไหมอ๋อโอเค
นะคะ เดือนสิบ
อ๋อ
เอ็ด เดือนสิบเอ็ดนะคะ
อ๋อ
อันนี้เปิดเผยรูปตอนเด็กจริงๆนะคะ
ชุดอะไรก็ได้
ได้ดูตอนหน้าปัจจุบัน นี่หน้าปัจจุบัน ปีที่แล้ว
โอเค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 
คือแฮมบอกอะไรให้นะ เหมือนไหม รูปที่หนึ่งนะคะทุกคน แต่ว่า ขออภัยนะคะ รูปตอนเบบีไม่มี มา
แม่เราไม่ได้ไป
ไปดูไปดูรูปที่สองกันเลยค่ะ อันนี้คือรูปที่สองนะคะทุกคน นี่นะคะเป็นรูปตอนไปไปเที่ยวที่นครสวรรค์นะคะ ถ่ายเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็แบบตอนนั้นแบบตาเหลว แต่ว่าดูนี่ก็น่ารักนะคะ อยู่กับพี่นะคะ โอเค ไปดูรูปที่สามกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเวลาแบบน่าจะเป็นตอนเย็นแล้ว นะคะ มาไปรูปที่เออ ที่สามกันนะคะ อันนี้คือรูปที่สามนะคะทุกคน ไป ไปเที่ยวที่ที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน โอ้ยไม่ใช่ดิ ไปรูปนี้นะคะ ไปเหมือนจะไปแบบไปกับควายอะไรอย่างเงี้ยแบบไปยืนตรงกลางของควายอะ แล้วก็เหมือนจะวิ่งมาจากตรงนู้นนะคะ แล้วก็มาตกนี้นะ ที่ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะ ถ้าให้นึกก็นึกไม่ออกหรอก อ่ะ ไปรูปที่สี่กันเลยค่ะ อันนี้ตอนไป เออดูพญานาคนะคะ ไปวัดแห่งหนึ่ง มันจะมีคำตรงนี้อยู่บูชาอยู่นะคะทุกคน อันนี้นะคะ นี่คือรูปตอนเด็กเปิดเผยให้ทุกคนดูเลย มาไปรูปที่ เออห้ากันนะคะ อันนี้ตอนอยู่กับ อุ้ย ตอนนี้ ไม่ใช่ อันนี้ตอนขอไป คลิปต่อไปต่อไปจะเป็นวิดีโอนะคะทุกคน อันนี้เป็น หน้าตอนเด็กนะคะ ตอนนั้นน่ะอยู่กับย่านะ อยู่กับย่าจริงค่ะ ตอนนี้อยู่กับ ตอนนี้ย่าแล้วก็ไปสอยแล้วนะคะ ตอนนี้แฮมก็ตอนนั้นทำอยู่กับย่า โอเค ไปรูปต่อไปค่ะ แป๊บนึงทุกคน อันนี้วิดีโอเป็นวิดีโอค่ะทุกคน นี่จะมาตั้งใจจะมาเปิดเผยเลยนะทุกคน ถ้าใครแบบไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะ เอาเปิดเสียงสักหนึ่งร้อยด้วยกัน นี่ เอาแล้วก็เลื่อนกลับไปศูนย์ก่อนเพราะว่าดูไม่ทัน ดูไม่ทันดูไม่ทัน มาหนึ่งสองสาม โอ๊ยไม่เปิดล่ะ เปิดค่ะ อันนี้นี่คือรูปเราตอนเล่นล่มนอกบ้านนะคะระเบียงตรงตรงนู้นนะคะทุกคนอยู่ตรงนู้นนี่ เมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีป่าแต่นี่มีป่าแล้ว
บอกว่าถ่ายรูปไปไม่หันเข้ามาหา
นี่คือรูปเราตอนเด็กๆวิดีโอนะคะทุกคนน่ารักไหมมาไปรูปต่อไปกันเลยค่ะหรือจะดูให้จบก่อน
อ่าแล้วจะถ่าย จะถ่ายยังไงแล้ว
ประมาณยี่ อืม อ่ะทุกคนไปรูปต่อไปกัน มา นี่คือรูปตอนเออโชว์ความสามารถพิเศษแล้วก็ยิ้มนะคะนี่ เป็นวิชาแมทนะคะอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะมาไปรูปต่อไปต่อไปก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็นตอนเรียนออนไลน์นะอันนี้คือภาพตอนเรียนออนไลน์นะคะ ตอนเรียนออนไลน์ตอนเด็กๆเลยนะ มารูปต่อไป อ่ารูปนี้นะคะเป็นรูป เออ ตอนหน้าของอุปกรณ์การเรียนนะคะแล้วก็ยกมืออย่างนี้นะแบบยิ้มแบบเหย่งฟันนะสมัยก่อนแล้วก็ไอเรามันก็นึกว่ามันยิ้มมันต้องเหย่งฟันนะคะแต่ว่าถ้าจริงกับมันไม่ต้องยิ้มแบบยิ้มแบบสไมลิ่งไปเลยล่ะ รูปต่อไปค่ะ อันนี้รูปน่าจะเป็นตอนวันตรุษจีนอะ รูปตอนวันตรุษจีนนะคะ นี่นะคะรูปตอนวันตรุษจีนจะถือแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรสีแดงเขาเรียกว่าจะไม่ได้แล้วแต่ว่าแบบ น่ารักอยู่นะมารูปต่อไปค่ะ รูปนี้ก็ตอนไปกิน เออ กินอะไรวะ สตาร์บัคนะคะ อันนี้รูปตอนไปกินสตาร์บัคนะคะถือแก้วแล้วก็หันไปทางประตูป้า อันนี้คือรูปแบบตอนแบบ ใส่แมสอะแล้วก็ใส่เสื้อกิตตี้ ตอนนี้น่าจะ บริจาคไปแล้วนะ อืมรูปต่อไปค่ะ อันนี้รูปตอนอยู่โรงเรียนนะคะอันนี้เป็นรูปตอนแบบที่เราไปกดตรงนั้นน่ะแล้วก็เป็นเด็กนะคะตอนนั้นเป็นเด็กเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราคิดอะไรอยู่เพราะว่าเด็กอยู่นะคะ สำหรับแค่นี้ก็จบไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์และกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะใครอยากคอมเมนต์ก็ใครอยากให้พี่ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะมาขอจบเพียงแค่นี้นะคะก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะแต่รอบหน้าจะให้ดูอะไรอีกเปิดเผยอะไรอีกก็ อันนี้คือสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ก็พี่จะให้ดูตอนวันคริสต์มาสเลย โอเค แล้วตอนวันเด็กจะมาเปิดอีกนะคะ ถ้าเปิดเอาวันนี้พี่จะมีไฮไลท์ไว้ ตอนวันเด็กอะพี่จะเปิดเยอะๆเลย เพราะว่านี่คือเด็กของพี่ นี่คือลูกพี่ตอนเด็กหมดเลย ปัจจุบันเหมือนไหม ถ้าเหมือนกดหนึ่ง ไม่เหมือนคอมเมนต์ค่ะ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย